สวัสดีครับ พบกับ Dr. Green Channel เป็นประจำครับ ในตอนนี้เราจะพามาดูไส้กรองนะครับ ก็คือไส้กรองของเครื่องกรองน้ำที่ไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ ที่เป็น เคนท์ โกลด์ พลัส นะครับ รุ่น เคนท์ โกลด์ พลัส ที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับในการกรอง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่นิยมมากนะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็ได้บอกนะครับ แจ้ง feedback มาว่า อยากดูไส้กรองจังเลยนะครับ ก็ถ้าเกิด Dr. Green เนี่ยพาชมไส้กรองนะครับ หรือว่ามีชุดไส้กรองง่ายๆเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยให้หลายๆท่านเนี่ย ใช้งานได้ง่ายขึ้นไปอีกนะครับ สะดวกขึ้นไปอีกก็คือว่า พอถึงระยะเวลานะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ ซึ่งเป็นชุดไปเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ ผมได้เรียนเสมอเลยก็คือเครื่องกรองน้ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้มาตรฐาน WQA นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เดี๋ยวเราจะพาชมกันนะครับว่า ด้วยมาตรฐานนะครับจากสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนะครับไส้กรองแต่ละชิ้นเนี่ย มีมาตรฐานอะไรบ้างนะครับ มีความพิเศษยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มดูกันเลยนะครับ ซึ่งในกล่องนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น ชุด ของไส้กรองนะครับ เครื่องกรองน้ำ เคนท์ โกลด์ พลัส เลย ซึ่งแน่นอนครับสะดวกมากนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมนะครับ หรือว่า ลูกค้านะครับ คุณลูกค้า ที่ กำลังที่จะ มองหรือว่าคิดว่าจะเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยนะครับ ก็มีความที่ สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ซึ่งในกล่องนี้เนี่ยนะครับก็แพ็คมานะครับจากโรงงานเลย ซึ่งเราจะเห็นว่าด้านในเนี่ยมีครบชุดเลยนะครับ มีครบชุดเลยนะครับ ทั้ง 3 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมวางกล่องนี้ไว้ก่อนนะครับ เราหยิบขึ้นมาดูนะครับ ชิ้นแรกนะครับ เป็นซองสีฟ้านะครับ โอเค วางไว้ก่อนนะครับ ชิ้นที่2นะครับ ก็จะเป็นซองสีเงินเงินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ชิ้นที่3โอเค นะครับ ชิ้นที่3ก็คือเป็นตัว Sediment filter นะครับ ซึ่งก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาดูทีละชิ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมนะครับได้เห็นแล้วเนี่ย ก็จะทราบว่ามีมาตรฐานนะครับ เป็น NSF นะครับแล้วก็ WQA ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวที่อยู่ใน ชั้นแรกนะครับที่เรากรองน้ำนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว Sediment filter นะครับหรือว่าตัวกรองหยาบนะครับซึ่งโอเคอันนี้คือ ซองนะครับที่ใส่ เพื่อที่จะรักษานะครับความสะอาดนะครับแล้วก็คุณภาพซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับเป็นของแท้เลยซึ่งทาง Dr. Green เราเนี่ยนะครับก็ เลือกนะครับที่มีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดซื้อกับทาง Dr. Green เนี่ยนะครับมั่นใจได้เลยว่าเป็นสินค้า มาตรฐานนะครับของแท้ 100% ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีมาตรฐาน NSF นะครับแล้วก็ WQA นะครับอยู่บนตัว Sediment filter นะครับซึ่งเป็นชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกโอเคเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเนี่ยนะครับตอนที่เปลี่ยนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะแกะออกมานะครับแล้วก็ เปลี่ยนนะครับตัว Sediment filter ได้ละนะครับโอเคชิ้นที่2ครับเดี๋ยวเรา พาหยิบดูเลยนะครับชิ้นที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว Special นะครับ Hollow Fiber นะครับ Membrane สำหรับรุ่น Gold นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูมาตรฐานนะครับทางด้านหน้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมพา ซูมให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับก็จะเห็นว่าได้มาตรฐาน NSF นะครับแล้วก็ WQA นะครับได้มาตรฐาน NSF แล้วก็ WQA นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับก็จะทำหน้าที่ในการกรองนะครับที่เป็น ลักษณะที่เป็นตัว UF นะครับก็คือ Ultra Filter นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเรา ให้ดูนะครับใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับเป็นตัว Ultra Filter ซึ่งก็จะเป็น หลอดสีขาวๆนะครับที่ ใช้ในการกรองนะครับก่อนที่จะ เป็นน้ำบริสุทธิ์นะครับที่พวกเราได้ดื่มกันซึ่งหลายๆท่านเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณผู้ชมทางบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับนักเรียนนะครับหรือว่า สถานอนุบาลนะครับเด็กๆเนี่ยนะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับซึ่งมีความ มาตรฐานนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับซึ่ง2ตัวที่ผมได้รีวิวไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้มาตรฐาน NSF นะครับแล้วก็ WQA นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูชิ้นที่3นะครับชิ้นที่3ที่ เราจะพา มาชมนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นอะไรครับตัว activated carbon นะครับ activated carbon หรือว่า ผงถ่านกัมมันต์เนี่ยนะครับที่มีคุณสมบัติการดูดซับนะครับที่สูงมากๆนะครับมีพื้นที่ผิวที่สูงมากๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยจับนะครับสิ่งแปลกปลอมนะครับรวมถึงกลิ่นนะครับ สารเคมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มากับน้ำเนี่ยนะครับซึ่งตัวนี้ก็ทำให้คุณภาพของน้ำเนี่ยสะอาดนะครับได้มาตรฐานซึ่งถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้ก็ได้มาตรฐานนะครับที่เป็น ตัว WQA นะครับตัว WQA จากสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ มั่นใจได้นะครับในคุณภาพนะครับทั้ง3ชิ้นนี้เนี่ยนะครับคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ ไส้กรองได้แล้วนะครับสำหรับตัว Kent Gold นะครับสำหรับตัว Kent Gold Plus นะครับ จะเห็นได้ว่า ไส้กรองนะครับเปลี่ยนได้ง่ายนะครับแล้วก็ทำได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับไม่แพ้รุ่นอื่นๆ นะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับสามารถติดตามเราได้ทาง YouTube นะครับ Dr. Green Channel นะครับหรือว่า Facebook นะครับDr. Green Solar Cell นะครับหรือว่าจะเข้าไปชมนะครับ online store ของเรานะครับทาง JD Central นะครับทาง Lazada นะครับทาง Shopee นะครับ Dr. Green เราอยู่บน ทั้ง 3 แพลตฟอร์มนี้เลยนะครับใครสะดวกนะครับก็สามารถเข้าไป เยี่ยมชมนะครับได้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง JD Central นะครับ Lazada แล้วก็ Shopee ซึ่งทั้ง 3 อันเนี่ยนะครับก็ยืนยันว่าเป็นของแท้ 100% แน่นอนเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับถ้าเกิดชอบนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับแล้วก็ติดตามDr. Green ได้ใหม่ครับในวิดีโอตอนถัดไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ